เป็นข่าวใหญ่เรียกว่าใหญ่ระดับประเทศนะคะความเคลื่อนไหวล่าสุดของเมย์วาสนาดิวอริสราเอาของเข้าไปเธอก็ออกมาพูดเพราะเธอจะไม่ทนแล้วให้กลับมาแก้ปัญหาเถอะพูดง่ายๆว่ามาทำงานหาเงินมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ยอมความแล้ว1เดือนเท่านั้นนะคะจากนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะจริงใจเล่าค่ะเทปแรก EP แรกของพฤษภาคมพี่บอยจะหนีพ้นจากเรื่องของเดือนที่แล้วนะคะนิชาโตโน่ มาสู่เรื่องราวที่หลายคนก็ใช้คำว่ารอ ติดตามนะคะนั่นคือความเคลื่อนไหวของดิวอริสราคนนี้อยู่ในกระแส ตั้งแต่กุมภาพันธ์นะคะแล้วก็เฟดไปหลังจากที่ออกโหนกระแสเนาะวันนี้พี่บอยจะเล่าละเอียดและสรุปความคืบหน้าล่าสุดของเรื่องราวการเอาของไปจำนำแล้วโดนทวงผ่านรายการดังโหนกระแสค่ะพี่บอยเล่าตรงนี้ฟังม้วนเดียวจบนะคะอย่าลืมเมตตากดติดตามกด subscribe คอมเมนต์ก็ได้นะคะให้กำลังใจกันหรือสนับสนุนสินค้าที่เป็นผู้สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ของจริงใจเล่านะคะวันนี้พี่บอยแนะนำผลิตภัณฑ์ค่ะบอนบูสเตอร์นี่คือตัวที่ขายดีนะคะเขามีหลายตัวมี hair shampoo มี treatment มี leave in conditioner แต่ตัวที่บอกได้เลยว่าขายดีมากๆตัวนี้เลยนะคะ Bond Booster Hair Treatment เป็น treatment ขายดีอันดับ 1 2 ปีติดนะคะแน่นอนว่าอยากให้ทุกคนที่ผมสุขภาพไม่ดีทำเคมีทำไฮไลท์ยืดผมดัดผมใช้ตัวนี้พี่บอยใช้มา1ปีเต็มๆส่วนตัวปลื้มและบอกได้เลยว่าใช้ดีมากนะคะเพราะตัวนี้เนี่ยมีสารสกัด BIS ช่วยให้เคราตินของเส้นผมที่เสียเนี่ยกลับสู่ความแข็งแรงสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติใช้แล้วผมเนี่ยจะนุ่มลื่นไม่ฟูเงางามสลวยมีน้ำหนักนะคะมี3ขนาดนะคะแบบหลอด220 ml ใช้สะดวกพกพาง่ายแบบซองใหญ่500 ml นี่คุ้มค่ามากๆนะคะแล้วมีแบบใหม่ล่าสุดขนาดเล็กสำหรับพกพาค่ะ50 ml นะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ในเครือฟาเกอร์ที่พี่บอยบอกได้เลยว่าอยากให้ทุกคนได้รู้จักและจะติดใจแบบพี่บอยนะคะหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตรวมไปจนถึงสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะพี่บอยปักตะกร้ากดลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะสามารถซื้อออนไลน์ได้ในฟาเกอร์ไทยแลนด์มาเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจเนาะก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของเมย์วาสนาเมย์วาสนาเนี่ยเขาไปออกงานอีเวนต์งานหนึ่งนะคะแล้วในงานเนี่ยแน่นอนว่านักข่าวก็ต้องไปถามซะหน่อยว่าเป็นยังไงสำหรับความคืบหน้านะคะคืบหน้าเรื่องอะไรเรื่องที่ดิวอริสราเอาของเข้าไปเป็นข่าวเมื่อ2เดือนที่แล้วจำได้ไหมคะเป็นข่าวใหญ่เรียกว่าใหญ่ระดับประเทศนะคะหลายคนสนใจว่าตัวแม่ตัวมัมใช้ชีวิตหรูหราสุดท้ายมันมีปัญหาขึ้นมาเนาะตอนนี้เนี่ยคุณเมย์ได้ของคืน2ชิ้นก็คือสร้อยมรกตเม็ดงามนะคะหรือเราเรียกว่าสร้อยโลตัสตัวนี้เนี่ยได้คืนมาเพราะว่ามีคนซื้อต่อไปแล้วพอเป็นข่าวก็เอามาคืนพี่หนุ่มกรรชัยเนาะอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นประเด็นก็คือนาฬิการิชาร์ดเมลอันนี้ก็ของแพงของระดับแบบว่ามีไม่กี่ชิ้นในโลกนะคะแต่สิ่งที่มันเป็น the best ของความรู้สึกหรือเป็นที่สุดของมาดามเมย์นั่นก็คือสร้อยบูการีนะคะกับกระเป๋าอีก2ใบซึ่งสร้อยบูการีนี่แหละที่เมย์บอกว่ามันเหมือน สิ่งที่อยากจะได้คืนมามากๆนะคะตอนนี้เนี่ยสร้อยกับกระเป๋าอีก2ใบกระเป๋าเนี่ยก็เป็นแบรนด์ดังเขาบอกว่าอยู่ในการเจรจาของตำรวจกองปราบก็เจรจากันเพราะว่าดิวเนี่ยค่ะเอาของไปตึงเอาไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาเก็บของอยู่หรือว่ารับซื้อจำนำของไว้เนี่ยเขายังไม่คืนคุณเมย์เพราะกลัวว่าถ้าคืนเมย์แล้วเขาจะเสียเงินที่ดิวอ่ะเอามากระเป๋ามาวางไว้เพราะฉะนั้นก็อยู่ในช่วงเจรจายังเจรจากันไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์เขาก็กำลังให้ทนายความเนี่ยเข้าไปพูดคุยอยู่ว่าคดีความมันจะเป็นยังไงทีนี้เนี่ยข้อมูลที่เราทราบกันเนาะไม่น่าเชื่อว่าเป็นเรื่องอัปเดตที่สุดแล้วนะ พูดง่ายๆว่าเมย์บอกว่าคุยกับดิวอริสราล่าสุดก็คือในรายการโหนกระแสและจบรายการก็คุยกันแค่1ครั้งเท่านั้นแล้วยังไม่ได้คุยอีกเลยเพราะฉะนั้นมาดามเมนี่เนี่ยไปออกอีเวนต์นักข่าวก็สัมภาษณ์ก็คุยอะเนาะบอกว่าให้กลับมาแก้ปัญหาเถอะมารับงานหาเงินก็คือพูดง่ายๆว่ามาทำงานหาเงินแล้วเอาเงินเนี่ยไปให้โรงจำนำเขาจะได้เอาของคืนมาให้นะเชื่อว่าทุกคนให้โอกาสดิวอยู่แล้วมาดามเมย์เขาบอกเนี่ยของของเขาเนี่ยรวมมูลค่าทั้งมูลค่าที่ตอนซื้อบวกไปกับเวลาบวกไปกับของที่มันเป็น limited เขาบอกว่าประมาณ60ล้านถูกไหมแต่มาดามเมนี่เนี่ยบอกกับสื่อบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดิวกลับมาทำมาหากินในวงการบันเทิงกลับมาทำงานเนี่ยเช็คทั้งหมดเนี่ยมูลค่าเงินที่ดิวต้องหามาชดใช้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ20ล้านซึ่งเมนี่เนี่ยบอกเลยบอกว่าน่าจะไม่เกินความสามารถของดิวอริสราที่จะทำได้ประเด็นที่มันลึกลงไปกว่านั้นนะเธอ deadline ในการชำระเงินเป็นเรื่องของนักกฎหมายก็คือทนายความกับนักกฎหมายของคุณเมย์รวมไปถึงกองปราบกำลังคุยกันอยู่ว่าร้านรับจำนำเนี่ยอะไรอย่างไรเพราะเนื่องจากตอนนี้เขารู้หมดแล้วว่าของที่ยังคาอยู่เนี่ยไปอยู่ที่ร้านไหนอยู่กับใครอย่างที่บอกเนาะร้านก็ต้องกอบทรัพย์สินเอาไว้กอดเอาไว้เพื่อที่จะเป็น ตัวตายตัวแทนของเงินที่ดิวเอาไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์อาจจะต้องจ่ายเงินให้กับโรงจำนำหรือคนที่รับฝากของเอาไว้ของจะได้กลับคืนให้เมย์แล้วก็ให้ดิวไปจ่ายหนี้เมย์ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเมย์ทำแบบนี้นะพี่บอยบอกได้เลยนะว่าเมนี่ก็คือคนที่ใจกว้างดังมหาสมุทรแต่อีกอะของของรักของหวงของของเขาเนาะเขาก็อยากได้คืนนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่เมย์พูดอันนี้พี่บอยถอดข้อความมานะน่าสนใจเมย์บอกว่าตามความรู้สึกของเมย์ร้านค้าที่ยังไม่คืนของให้เราก็คือของให้เมย์เนี่ยนะความจริงของน่าจะคืนเรามาก่อนเพราะตอนนี้รู้แล้วว่าทรัพย์สินมันเป็นของเราจริงๆแล้วค่อยไปจัดการเรื่องจ่ายหนี้กับดิวเองที่พูดนี่ไม่ได้กดดันเพราะถ้ากดดันคงไม่ยืดเยื้อมานาน9เดือนขนาดนี้แต่คิดว่าทางร้านก็คงกลัวว่าดิวจะไม่เอาเงินไปจ่ายเหมือนกันก็เลยตอนนี้คุยกับทนายคุยกับตำรวจถ้าเดือนนี้ไม่จบเดือนนี้ก็คือพฤษภาคมวันนี้เพิ่งวันที่1วันที่2วันที่3เขาบอกแบบนี้ถ้าคุยกันไม่จบในเดือนนี้ก็จะขอคุยเองก็คือเมย์จะคุยเองเพราะจริงๆสร้อยบูการีเป็นชิ้นหลักที่อยากได้คืนมันคือของรักของหวงของสะสมของที่มีคุณค่าในความรู้สึกทางหัวใจเขานะคะทีนี้เนี่ยลึกลงไปอีกนิดนึงเขาบอกอย่างนี้เท่าที่ทราบจากทนายความของคุณเมย์เนี่ยบอกว่าเงินที่จะผ่อนก้อนแรกระหว่างดิวกับร้านที่จำนำเอาของมา จำนำไว้เนี่ยยังตกลงกันไม่ได้ก็คือดิวมีการพูดแล้วก็ขยับแล้วก็เจรจาในการที่จะพยายามจ่ายหนี้บางส่วนนะคะทีนี้เนี่ย step ต่อไปของเมย์มันมีเรื่องราวของคดีอาญาหรือคดีแพ่งที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆมากมายนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องตกลงกันเพื่อที่จะเจรจาโดยใช้คำว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ยอมความแล้ว แล้วก็ยอมความกันไม่ได้แล้วก็พูดได้ง่ายว่ามันไปอยู่ที่การลงบันทึกประจำวันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็คงจะเจรจาต่อรองนะแต่มันคงแบบไม่เป็นคดีความไม่ได้เมย์เนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าที่ผ่านมาดิวไม่ได้หายไปนะคุยตลอดยังมีการติดต่อพูดคุยกับร้านค้ากับทนายแต่มันไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ควรจะเป็นก็คือเลื่อนๆมาตลอดดังนั้นเนี่ยวันนี้เธอก็ออกมาพูดเพราะเธอจะไม่ทนแล้วง่ายๆก็คือเมนี่ไม่ยอมเมนี่เดินทางมาถึงจุดที่จะต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายอย่างที่บอกว่า1 เดือนเท่านั้นนะคะจากนี้ค่ะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบแนมๆมาช็อกอยู่เหมือนกันนะเมนี่บอกว่าเธอเนี่ยเจอมิจฉาชีพโทรมาบอกว่าจะเอากระเป๋ามาคืนโดยอ้างว่าเป็นคนคนหนึ่งก็คุยพอคุยเสร็จดีใจจะได้ของคืนคุยไปคุยมาบอกแบตหมด แล้วเขาก็ส่งเลขบัญชีมาโอนเงินให้ไป 20,000 สรุปเป็นมิจฉาชีพเมย์บอกว่าซ้ำเติมกันมากๆสุดท้ายเมย์นะคะเสียเศษเงินของตัวเองไป 20,000 แต่มันก็ไม่ควรจะเสียและใช้คำว่าถูกหลอกเมย์บอกว่านี่คือการซ้ำเติมกันมากๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่บอยคะ ที่พี่บอยพูดเนี่ยเขารวยมากเขาบอกว่าเอาของสมบัติ แบรนด์เนมแพงๆรวมมูลค่า60 กว่าล้านให้ดิวอริสราไปและสุดท้ายกลายเป็นประเด็นคำถามคือเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ทำธุรกิจทำงานอะไรนะคะเธอก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรม ผลิต วิตามินผลิตอาหารเสริมนะนี่พี่บอยเล่าให้ฟังนะประมาณ15 ปีมาแล้วนะแล้วที่ผ่านมาไม่เคยใช้เงินเลยเพิ่งจะมาใช้ช่วงหลังๆก็มาจากคนกัดปากกัดตีนถีบทำมาหากินแล้วก็เริ่มทำอาชีพอย่างสุจริต 100% ยืนยันว่าไม่เคยมีอะไรที่ไม่ 100% กับความสุจริตเพราะฉะนั้นเนี่ยตรวจสอบความบริสุทธิ์ของเธอได้เธอบอกว่า ไม่ต้องมาสงสัยเธอทำมาหากินแบบเต็มที่ปากกัดตีนถีบนี่คือเรื่องราวก็คือเอาง่ายๆว่าเปิดเดือนพฤษภาคมมาเนี่ยเมนี่ชัดเจนว่าเธอนะจะสู้เพื่อจะเอาของของเธอคืนอีก3ชิ้นจากดิวนั่นก็คือสร้อยคอบูการีบวกกับกระเป๋านะคะที่เอาไปอีก2ใบ นี่คือเรื่องราวในฝั่งของ มาดามเมนี่ค่ะส่วนพี่บอยขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนเนาะเดี๋ยวจะกลับมาเล่าต่อว่าดิวอริสราอยู่ยังไงและล่าสุดลูกหนี้ที่ชื่อเชนธนาว่ายังไงบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเชนกับดิว พัวพันเกี่ยวกันยังไงพี่บอยเล่าหลังที่จะพูดขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณฟาเกอร์ก่อนค่ะอันนี้เป็น main sponsor นะคะพี่บอยย้ำเนาะ บอนบูสเตอร์แพ็กเกจสวยงามหรูหรานี่คือตัวจะช่วยให้บำรุงเส้นผมให้ดีนะคะตัวนี้เขาบอกว่าเป็นทรีทเมนต์ขายดี2ปีซ้อนค่ะชื่อว่าบอนบูสเตอร์ hair treatment พี่บอยเนี่ยใช้หลังสระผมเลยชโลมนะเธอ ผมเรานะหนังศีรษะเรานะมันจะดูดของดีนะคะในตัว Bond Booster เข้าไปแล้วทำให้ผมเราเงางามมีน้ำหนักผมไม่ชี้ฟูนะคะ ใช้นะนวดอย่างนี้นวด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 อย่างนี้นะพี่บอยใช้ประมาณ 3-5 นาทีแล้วก็น้ำออก แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำปกตินี่แหละก็ทำให้เส้นผมเรานะคะลื่น ไม่ฟูชุ่มชื้นนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยสกัดจาก BIS ที่ช่วยให้เคราตินของเส้นผมที่เสียเนี่ยกลับมาสุขภาพแข็งแรงพี่บอยย้ำนะคนที่ทำสียืดทำดัด ใช้ตัวนี้จะช่วยได้มากเลยนะคะแล้วก็มี3ขนาดก็คือแบบหลอดแบบซองใหญ่และแบบพกพาราคาต่างกันแต่คุ้มค่าแน่นอนสั่งซื้อได้เลยนะคะ ในออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นฟาเกอร์ไทยแลนด์รวมไปจนถึงซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านคุณพี่บอยปักตะกร้าไปเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะส่วนอีกหนึ่งผู้สนับสนุนที่พี่บอยต้องขอบคุณนะคะเราเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่เพิ่งจะมาสนับสนุนจริงใจเล่านะคะขอบคุณมากๆค่ะขอขอบคุณขนมปังตราโฮมี่โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้ถ้าพูดถึงขนมปังกรอบแสนอร่อยที่ใช้วัตถุดิบชั้นดีต้องนี่เลยค่ะขนมปังกรอบตราโฮมี่กับรสชาติที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นรสมะพร้าวรสงารสงาดำรสสาหร่ายกลิ่นไก่กลิ่นชีสโกโก้โฮลวีตรสคาราเมลป๊อปคอร์นนี่น่าทานมากหาซื้อง่ายๆเพียงสแกน QR code ที่ขึ้นนะคะพี่บอยฝากสนับสนุนขนมปังกรอบตาโฮมี่ด้วยนะคะนี่คือผู้สนับสนุน2สินค้ากับจริงใจเล่าค่ะกลับมาที่เรื่องของเราเมื่อกี้เกริ่นเอาไว้ เธอไม่ฟังเธอหยุดปุ๊บเธอจะตกช่วงหลังฉันบอกนะห้ามพลาดช่วงหลังพี่บอยจะพูดครึ่งหลังจะพูดเรื่องอะไรเรื่องดิวตอนนี้ดิวอยู่ตรงไหนนะคะดิวอริสราเนี่ยเธอบอกว่าจะกลับเมืองไทยมาเคลียร์ปัญหาถูกไหมคะอย่างมาดามเมนี่ชัดเจนบอกแล้วว่าหลังจากออกโหนกระแสมาก็เงียบหายไปตั้งแต่มีนาคมโฟนอินข้ามประเทศเข้ามาแล้วก็ไม่ได้คุยกันอย่างเป็นจริงเป็นจังนะคะสุดท้ายก็มีปัญหาตอนนี้เนี่ยทนายของฝั่งดิวอริสราเนี่ยก็บอกแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวรอกำลังอยู่ในกระบวนการจัดการนะคะที่ผ่านมามีแต่บอกอะไรบอกว่า เธอจะขายร้านใช่ไหมทำเล็บย่านทองหล่อที่มีเพื่อนดาราร่วมหุ้นกันก็คือกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์แซมมี่คาเวลแล้วก็กวางก็นี่แหละค่ะตอนนี้มีคนรับเซ้งไปเรียบร้อยแล้วก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งทีนี้เนี่ยมีข่าวว่าปลายมีนาที่ผ่านมาจะกลับไปแก้ปัญหาซึ่งตอนนี้ดิวอริสราก็ยังเงียบไปอยู่ความเคลื่อนไหวในโซเชียลก็ยังเงียบไปอยู่คำถามคือยังรักกับ เซบาสเตียนหนุ่มไต้หวันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะประโยคที่พูดและ mention แรงๆก็คือขอให้เขาทำหน้าที่พ่อของลูกดิว2คนเถอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นที่ยังเป็นอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้พี่บอยดิวอริสราอยู่ตรงไหน ก็ยังเป็นลูกหนี้ที่หายสาบสูญหายสาบสูญจนเจ้าหนี้ที่ชื่อเมนี่ออกมาพูดผ่านสื่อและบอกว่าจะใช้กระบวนการยุติธรรมในการที่จะจัดการอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นความเคลื่อนไหวส่วนเมื่อกี้ที่เกริ่นว่าอ้าวแล้วดิวกับเชนธนาเกี่ยวอะไรด้วยทั้งดิวทั้งเชนธนาเนี่ยค่ะเป็นลูกหนี้นะเป็นลูกหนี้ของมาดามเมนี่คนหนึ่งเป็นลูกหนี้จากการ สั่งของแล้วยังไม่ใช้เงินอีกคนหนึ่งเป็นลูกหนี้ด้วยการเอาของของเขาไป จำนำเอาเงินไปใช้ล่าสุดพี่บอยเช็คแล้วนะคะว่าเชนธนาตอนนี้นะคะก็ยังเป็นหนี้มาดามเมนี่อยู่แต่ อยู่ในช่วงประนอมหนี้แล้วมีการเจรจาพูดคุยจนเข้าใจเรื่องของการชำระจ่ายเป็นงวดซึ่งแน่นอนว่าเราเคยเป็นข่าวแล้วนะคะมดดำเคยพูดแล้วว่าเมนี่ใจดีกับเชนธนาเพราะว่าเชนธนาคือลูกค้าชั้นดีที่เคยสั่งของ จนเขาร่ำรวยและเคยเป็นส่วนหนึ่งนะเคยเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอามาโดและถอน หุ้นส่วนออกไปรวมไปจนถึงหลังจากเกิดเรื่องใช้ติดหนี้ติดสินเนี่ยก็มีการเจรจาประนอมหนี้กันเป็นระยะล่าสุดพี่บอยคุยกับเชนเชนก็บอกว่า พี่เมย์ก็ยังเป็นคนที่น่ารักและเป็นเจ้าหนี้ที่ เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นและในขณะเดียวกันปัจจุบันณเวลานี้นะเชนธนาก็ยังเป็นลูกหนี้ เชนธนาในหมวกอามาโดนะเชนธนาในหมวกอามาโดก็ยังเป็นลูกหนี้เมย์อยู่และในขณะเดียวกันก็เป็นคู่ค้าด้วยเพราะว่าเป็นผู้สั่งซื้อก็เป็นลูกค้าเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นพี่บอยพยายามจะเล่า2ตัวนี้เพราะอะไรการเป็นลูกหนี้ไม่ได้เลวร้ายถ้าเจ้าหนี้เขาเข้าใจในสิ่งที่กำลังเกิดกำลังทำเข้าใจปัญหาเข้าใจจุดที่มันเป็นจุดแตกหักของการเป็นหนี้อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในช่วงที่พูดถึงกันและเจรจากันอยู่นะคะนี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเดินทางไปสู่อะไรเดินทางไปสู่จากนี้คงต้องรอดูว่าทนายของทั้งสองฝั่งนะฝั่งดิวก็มีทนายฝั่งเมนี่ก็มีทนายทนายจะเจรจายังไงแล้วเรื่องราวมันก็เป็นเรื่องใหญ่และตอนนี้อยู่ในกองปราบก็ต้องรอดูอยู่ว่ากระบวนการแบบนี้เอาของเข้าไปเอาไปจำนำรับซื้อของโจรหรือเปล่านะแล้วเงินเขาจะได้คืนยังไงแล้วดิวจะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงไหมแล้วจะหาเงิน20 ล้านโดยประมาณที่เมนี่บอกเนี่ยมาคืนได้อย่างไรนี่คือเรื่องราวที่ต้องติดตามนะคะเราตามกันตั้งแต่ กุมภาเนาะมีนาเนาะเมษาเนาะนี่พฤษภาแล้วค่ะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องราวที่พี่บอยอัปเดตล่าสุดกับความเคลื่อนไหวเนาะก็เอาเป็นว่าหลังจากที่เป็นข่าวใหญ่ในโหนกระแสจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายแค่ได้ของคืน2ชิ้นเดี๋ยวรอของใหญ่ของหวงบูการีที่เป็นของรักเป็นสร้อยคอที่เป็นของมีคุณค่าทางหัวใจของเมนี่เนาะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ไหมและจะได้อย่างไรนี่คือเรื่องราวของจริงใจเล่าวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะ1คอมเมนต์1 Subscribe 1 Follow ได้ไหมคะและขอบคุณสปอนของพี่บอยเนาะฟาเกอร์และขนมปังตาโฮมี่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เปิดพฤษภาคมก็มีสปอนเข้ามา2ตัวเลย นี่คือจริงใจเล่า EP แรกของพฤษภาคม สวัสดีค่ะ